สวัสดีครับวันนี้พบกับผมก็อตพระใหม่อีกแล้วนะครับสำหรับร้านเรานะครับจำหน่ายวัตถุมงคลนะครับพญาครุฑท้าวเวสสุวรรณและเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับเป็นพญาครุฑนะครับ รุ่น กำลังแผ่นดินนะครับผมที่ถืออยู่นะครับจะเป็นรุ่นกำลังแผ่นดินเนื้อสำริดดำนะครับ รุ่นนี้เนี่ยปลุกเสกที่วัดพระแก้วมรกตนะครับด้านหลังเนี่ย จะเป็น ยันต์อุณาโลมนะครับ พระออกปี 40 นะครับ ออกจากวัดสุทธารามนะครับปลุกเสกเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2540 นะครับผม เวลาบูชานะครับเราจะพร้อมบูชาพร้อมกับตัวหนังสือ สีชมพูเล่มนี้นะครับเป็นใบคาถา หนังสือบูชาพระคาถาบูชาพญาครุฑกำลังแผ่นดินนะครับเล่มสีชมพูนะครับผม การบูชาพญาครุฑเนี่ยปกป้องคุ้มภัยนะครับคุ้มทรัพย์เจริญลาภมหาอำนาจนะครับผมล้างอาถรรพ์เรื่องยศนะครับพิธีพุทธา ภิเษกนะครับ จำนวนเกจิ พระดังทั้งหมดเนี่ย56 รูปนะครับในการเข้าไปทำพิธีปลุกเสกนะครับผม ของใหม่ป้ายแดงนะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับผม นะครับ อันนี้เราให้ลูกค้าบูชาเนี่ยพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดเลยนะครับ นี่นะครับผม โอเค ต่อมานะครับจะเป็นพญาครุฑรุ่นเดียวกันนะครับแต่อันนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อสำริดนะครับชุบกับไหลทองนะครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่ความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนะครับว่าชอบแบบไหน ด้านหน้าด้านหลังนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับผม องค์ที่3นะครับก็จะเป็นตัวรุ่นเดียวกันนะครับ เป็นพญาครุฑนะครับเนื้อสำริดนะครับลงยาปีเขียวตัวองค์สีแดงนะครับผม นะครับ อันนี้เราเรียกให้ลูกค้าบูชาเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมบูชาขึ้นคอได้เลยนะครับเป็นพระใหม่ป้ายแดงนะครับผมลงยาจากวัดนะครับไม่ได้ลงยาเองนะครับผม นะครับ ด้านหลัง ด้านข้างนะครับ สำหรับองค์ที่4นะครับ จะเป็นพญาครุฑกำลังแผ่นดินนะครับเนื้อสำริดลงยาปีกแดงองค์สีขาวนะครับ ออกจากวัดสุทธารามเหมือนกันนะครับผม ครับโอเค นี่นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเช่าบูชาพญาครุฑนะครับ รุ่นกำลังแผ่นดินปี 40 นี้นะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ www.godpramai.com นะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0933949945 นะครับ LINE จะเป็นคุณพระ 3965 นะครับเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ